ไปต่อกันที่เรื่องของสหรัฐนะครับที่กำลังตกใจต่อกรณีที่ HUAWEI สามารถผลิตชิปที่ใช้ในสมาร์ทโฟนรุ่น Mate 60 ได้นะครับที่มีขนาดเล็กแค่ 7 นาโนเมตรเท่านั้น ตอนนี้ทางสหรัฐก็กำลังที่จะพยายามหาสาเหตุอยู่ว่า เพราะอะไรจีนจึงสามารถผลิตชิปที่มีขนาดเล็กแบบนี้ได้ ทั้งๆที่ถูกกีดกันเทคโนโลยีจากทางสหรัฐครับ สำนักข่าวใหญ่อย่างบลูมเบิร์กก็ได้มีการนำตัวเครื่องสมาร์ทโฟน Huawei Mate 60 Pro มาดูข้างในนะครับ แงะออกมาแล้วก็พบว่าข้างในมีการใช้ชิปประมวลผลรุ่น Kirin 9000S ที่ใช้ในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กแค่ 7 นาโนเมตรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับแม้ว่าจะยังใหญ่ไม่เท่ากับชิปประมวลผลรุ่นอื่นๆของทางสหรัฐ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าทางจีนมีเทคโนโลยีการผลิตชิปที่ก้าวหน้ากว่าที่ทางสหรัฐคาดการเอาไว้มาก แม้ว่าจะถูกกีดกันเรื่องเทคโนโลยีจากทางสหรัฐ เหตุนี้นะครับก็เลยทำให้รัฐบาลสหรัฐเริ่มที่จะตั้งข้อสังเกตว่า HUAWEI แล้วก็บริษัทผู้ผลิตชิป SMIC สามารถผลิตชิป Kirin 9000S ด้วยวิธีไหน เพราะว่าชิปที่ว่านี้นะครับอาจจะมีการผลิตโดยละเมิดสิทธิบัตรแล้วก็ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ แต่ว่าถ้าบริษัทจีนนะครับสามารถผลิตชิปที่มีขนาด 7 นาโนเมตรได้เองจริง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงเทคโนโลยีจากทางสหรัฐเลย ก็จะถือว่าเป็นการโชว์ความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในจีนที่น่ากลัวมากๆ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ เรื่องของการละเมิดสิทธิบัตรของชิปที่ทางสหรัฐเขาตั้งคำถามเนี่ยคือนักวิเคราะห์ทางด้านการข่าวเขาก็บอกว่ามันก็ดูมีมูลเหมือนกันนะคะ เพราะในเครื่องเนี่ยมีชิปหน่วยความจำที่ผลิตโดยบริษัทจากประเทศเกาหลีใต้ ที่สำคัญก็คือว่าบริษัทนี้ถูกสนับสนุนโดยรัฐบาลฝั่งสหรัฐ
ครับ
นะคะ แล้วบริษัทของประเทศเกาหลีใต้เขาก็กำลังสืบสวนเลยนะคะ โดยพบว่าบริษัทเนี่ยค่ะเขาเลิกส่งชิปให้กับ HUAWEI ตั้งแต่มีมาตรการในการคว่ำบาตรออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยชิปตรงนี้ที่มันถูกกักตุนเนี่ยมันถูกกักตุนไว้ตั้งแต่ปี 2020 แล้วเพิ่งมาใช้จะเป็นแบบนั้นได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะ
ครับ
ของทางบริษัทของเกาหลีใต้ที่ถูกสนับสนุนโดยสหรัฐนะคะ และถ้าหากว่า scenario เป็นในลักษณะว่ามันมีการละเมิดสิทธิบัตรเทคโนโลยีจริงๆนะคะ รวมถึงละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ ตรงนี้คุณผู้ชมมันจะส่งผลเสียมากๆ ของ HUAWEI แล้วก็ SMIC เหมือนกัน เพราะว่าล่าสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็คนที่เขาบัญญัติกฎหมายนะคะ เขาได้ออกมาสนับสนุนให้ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรของจีนไปอีก แล้วก็เรียกร้องเลยนะคะ ให้หยุดส่งเทคโนโลยีทุกอย่างของสหรัฐให้กับ HUAWEI แล้วก็ SMIC ซึ่งตรงนี้มันก็จะยิ่งสร้างความยากลำบากเข้าไปอีกนะคะ และประเด็นที่สำคัญก็คือว่ามันมีชิปอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้ผลิตเนี่ยนะคะ คือมีแค่ในประเทศเนเธอร์แลนด์เท่านั้นที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์แล้วประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นพันธมิตรของสหรัฐที่สหรัฐเขากีดกันอยู่แล้ว
ครับ
เทคโนโลยีตรงนี้ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมจีนถึงมีเทคโนโลยีนี้นะคะ แล้ว Huawei Mate 60 Pro เนี่ยค่ะ สมมุติมันออกมาแบบนี้ นักวิเคราะห์ก็มองในแง่ของ power game นะว่าในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศว่า หรือจะออกมาเพื่อทดสอบความอดทนของรัฐบาลสหรัฐ คือถ้าหากรัฐบาลสหรัฐอยู่เฉยๆ
ครับ
ไม่มีท่าทีอะไรตรงนี้เนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้บริษัทอื่นๆ ที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ของจีนเนี่ยเดินรอยตามนั่นเอง แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะก็อาจจะสั่นสะเทือนมาตรการคว่ำบาตรของทางสหรัฐนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองคิดดูนะคะว่าเรื่องของชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะคะในโทรศัพท์มือถือเนี่ยกลายเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของการเป็นมหาอำนาจเลยนะ
ครับก็อาจจะเป็นสงครามครั้งใหม่นะครับที่แข่งขันกันผลิตเซมิคอนดักเตอร์ว่าประเทศไหนจะสามารถผลิตได้มีเทคโนโลยีที่สูงกว่ากันซึ่งเรื่องนี้ก็จะสามารถควบคุมเศรษฐกิจของโลกได้ด้วย
ใช่ค่ะ